กอริลลา กอริลลา กอริลลา
ท่านซึบาสะ
เซนเซกำลังแต่งเพลงเหรอ
ค่ะ แต่งมาได้สักครู่แล้วค่ะ คงเป็นเพลงใหม่แล้วมั้งคะ
กอริลลา กอริลลา อาหารแปลก น่าพิลึก บันจี้
บันจี้
ว้าว จีเอรี่ยอดไปเลยนั่นเนี่ย
ตั้งแต่ได้ถ่ายทอดสดตอนขึ้นศาลก็ดังมากเลยเนาะ
งานเดี่ยวก็เพิ่มมากขึ้นด้วย
นี่คือสิ่งที่เรียกกันว่าดังระเบิดนะคะ
พักนี้ก็ยุ่งจนไม่ได้ขึ้นแสดงด้วยกันเลยอ่ะ
เอ้ยอย่ารีบดังเลยนะ
อืมถ้าโดนดันสักขนาดนี้คงมีผลกับการเลือกตั้งแน่เลยค่ะ
ฮะถ้าการถ่ายทอดสดนี้แพร่ภาพออกไปแล้วก็ จีเอรี่มีสิทธิ์ได้เข้าเป็นเซมบัสสึแน่ เลือกตั้งเหรอ
โอ้ยอุตส่าห์ลืมแล้วแท้ๆไม่เอาไม่เอา
เริ่มลงคะแนนกันแล้วล่ะค่ะ
ไม่เอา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 
ซีดีที่มีใบลงคะแนนก็ออกวางขายแล้วจำนวนการดาวน์โหลดก็สูงมากเลยล่ะค่ะ
ทำจริงๆด้วยสินะ การเลือกตั้ง
หลังจากมนุษยชาติได้ย้ายไปอาศัยในอวกาศ ความบันเทิงก็กลายเป็นสิ่งต้องห้าม แต่ก็ยังมีกลุ่มไอดอลที่แสดงสดเพื่อเรียกสิ่งนั้นกลับคืนมา นั่นคือ เอ เคบี ซีโร่ซีโร่โฟร์ตี้เอท พวกเธอเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ร้องเพลงและเปล่งประกาย
主なき今風が吹き雲間にはほら光が差す。迷い人は耳をそば立てて自分の道進むための力にする。心折れそうな長い坂の前、未来があるなら背を向けられない。友よ覚えているかい、あの日誓い合ったこの場所、季節の花が咲く。主なきその声聞こえるよ、太陽がほら少しずつ辺りのその闇を剥がしてくれるだろう。主なきさあこの時に僕たちはそう歩き出そう。誰も見んな弱い生き物さ、愛の気配探しながら先へ進む。
ตอนที่สิบห้า Guerrilla Channel เหรอ
เพื่อต่อยอดจากการนำระบบเลือกตั้งกลับมา เราจึงเปิด Guerrilla Channel เฉพาะของ Zero Zero ขึ้นมา และถ่ายทอดในรูปแบบของรายการทีวี
พวกเราก็ได้ออกด้วยเหรอคะ
ใช่แล้ว
แต่ให้พวกเราไปออกรายการทีวี จะให้พวกเราทำอะไรเหรอคะ
พูดอะไรอะนางยีสาไม่รู้หรอกเหรอ
รายการทีวีที่รันกับสตาร์มีแต่ข่าวกับพยากรณ์อากาศเองนะ
เอ๊ะไม่จริงอ่ะ
เพราะลันกาสตาร์แบนสิ่งบันเทิงมานานงั้นเหรอ
บ้านเกิดของคุณมาโคโตะคือนานิวัสตา เป็นดาวที่เน้นไปทางด้านการเล่นตลกสินะคะ
เป็นชาวดาวตลกนี่เอง หาแท้เหล่า
หยุดนะ
ตั้งแต่มาที่นี่นางอีสาไม่ได้ดูทีวีเลยเหรอ
ก็มีทั้ง lesson กับอะไรๆเยอะแยะจนไม่มีเวลานี่นะ
คนที่ได้รับสืบทอดชื่อ บางทีก็ได้ออกทีวีด้วยนะคะ
เนี่ย
จากนี้ไปจะเพิ่มรายการวาไรตี้เป็นรายการประจำ ซึ่งพวกเธอที่เป็นเคนคิวเซก็ต้องออกด้วย
รายการวาไรตี้คืออะไรเหรอคะ เอ๊ะ เอ๊ะ
แย่แล้วแย่แล้ว
ตาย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 
นางยีสา
นี่ นี่นะเหรอ คือรายการวาไรตี้ที่ว่า ไปละค่ะ
ไม่เอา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  ข้าวหน้าหมูทอด
ไม่ไหวไม่ไหวตายแน่ขอโทษนะคะไม่เอาไม่เอาตายแน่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 เลยตายแน่เลยอ่ะ ไอ้สารรูปดูไม่ได้เลยเป็น skill reaction ที่เลิศมากเลยค่ะคุณมาโคโตะ
ไม่ใช่ skill นะ จู่ๆก็ให้บันจี้จัมป์แบบนี้มันยากไปนะ
นี่ รายการวาไรตี้มีแต่เรื่องแบบนี้นะเหรอ
ไม่ค่ะ มีหลายแบบเลยล่ะค่ะ
พี่จ๋าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มู
เอาเลย
ก็มีทำหน้าตลกตลกใส่กัน
เอาเลย
อยู่หน้ากล้อง มันอายนะ
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกเหรอ
ก็มีรายการทำอาหารอะไรแบบนี้ล่ะค่ะ
คือว่าคุณมิโมริ ชุดนี้มัน ไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
เอาล่ะเสร็จแล้วล่ะค่ะดึงดัง ดึง
ว้าคุณมิโมริค่ะนี่มัน
ฮะ
จากนั้นก็เป็นรายการทอล์กโชว์
สมบัติของฉันเหรอคะ ค่ะก็มีเอ่อชูชูที่คุณแม่เป็นคนทำให้นะคะ คือว่าคุณแม่เป็นแม่บ้านแล้วก็แต่งงานเพราะรักคุณพ่อ
เฮ้ยไม่ให้ซ้อมแล้วให้พูดสดๆแบบนี้ไม่ไหวนะ
ทำให้หัวเราะไม่ได้สักคนเลยอ่ะ
เป็น skill สีหน้าที่เลิศมากค่ะคุณมาโคโตะ
ก็บอกไม่ใช่ skill ไง
ต่างกับไลฟ์แล้วก็งานจับมือลิบลับเลยนะเนี่ย
ดีจริงๆที่ได้อยู่กับพวกนางอิสะ ตอนนี้เจเอรี่ต้องไปถ่ายภาพกราเวียคนเดียวใช่ไหม
ฮะ อืมนั่นสินะ
ก็ก็คนเดียวแค่คิดก็ปวดกระเพาะแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม จางจีเอเหนื่อยแล้วเหรอจ๊ะ
เอ๊ะเออเปล่าค่ะสบายมากค่ะ
อ๋อเหรอรู้สึกว่าไม่ค่อยเปล่งประกายเลยนะ
อืม
ก็เพราะว่าช่วงนี้ดังอยู่ด้วย แถมยังมีสปอนเซอร์ดีๆหนุนอยู่ด้วยนี่นะ เขาลือกันให้แซ่ดเลย
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้เจริ
อ่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณยูโกะก็ถ่ายกราเวียเหรอคะ
ใช่แล้วจะโพสท่าให้เซ็กซี่ไปเลยนะ
เอ๊ะ อ๋ออ๋อ
จังยูเร็วหน่อยสิ
ค่ะ ไปก่อนนะคู่แข่ง
ค่ะ
ล้มเหลวครับ ว่าแล้วเชียวไปไม่ถึงแสงนั้นสินะ เจริ เปล่งประกายให้มากขึ้นอีกสิ เพื่อโซดีแอคของพ่อ
เป็นอะไรน่ะทำหน้ายุ่งแบบนั้นน่ะ
ช่วยไม่ได้ที่ฉันจะคิดมากเลยนะคาซึมิกะสตาร์เป็นสถานที่สำคัญของรัฐบาลแห่งหนึ่งน่ะ การที่จะหลบหนีออกมาได้ง่ายๆมันแปลกนะ
หืม คิดว่ามีเบื้องหลังอยู่งั้นเหรอ
ก็ไม่รู้สิ ตอนนี้หน่วยข่าวกรองของโวตะกำลังตรวจสอบกันอยู่นะ
พรุ่งนี้ต้องมารวมตัวกันตั้งแต่ตีห้าเนี่ย
โอ้ยงานออกทีวีมันเหนื่อยจังเลยอ่ะ
อ๋อเหรอจ๊ะฉันว่ามันน่าสนุกจะตาย เป็นโอกาสที่จะให้พวกแฟนๆจำเราได้ด้วยนะ
โอกาสโอกาส
คุณมิโมริกับโซนาตะเนี่ยร่าเริงจังนะ
การฝึกซ้อมกับการแสดงก็ยังมีอยู่ไม่เปลี่ยนต้องกินเยอะๆจะได้มีแรง
กอริลล่าไลฟ์ก็ลดลงนะ
การปราบสิ่งบันเทิงเข้มงวดขึ้นความรุนแรงในการโจมตีของเดสก็เพิ่มขึ้นด้วยก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะคะ
แต่ว่าถ้ามีเวลามาออกทีวีแล้วก็พวกเราไปแสดงไลฟ์ไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ว่าอันไหนก็เป็นงานเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ว่าเมื่อไหร่พวกเราก็ต้องส่งยิ้มให้เต็มที่เลย
คุณทากามินะ
ถึงจะเพิ่งมีรายการทีวีก็เลยยังไม่ชินก็เถอะนะแต่ก็ต้อง ได้อะไรกลับมาบ้างเลยนะ
ค่ะ
อ๋อจริงสินางเงสะ
ค่ะ
เธอน่ะยังไม่ได้ทำโปสเตอร์ที่ใช้ในการหาเสียงใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็มาถามฉันได้นะ จะเป็นที่ปรึกษาให้ไปนะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เลือกตั้งเหรอ
ลืมไปแล้วนะเนี่ย
ฮะ จิริก็ยังไม่ลงแฮะ
ฮ่าฮ่าพวกการแสดงเลียนแบบของ เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ โฟร์ตี้เอท ครั้งที่หนึ่ง เอาเลยเลย
ทุกคนเลย
เอาเลยเซ่
จะร้องเพลงเลียนแบบคุณอุเมดะอายากะรุ่นที่สามค่ะอาอา
โอ้ โห อื่นๆมากมายนี่เป็นการเลียนแบบเสียงกล้วยของหลวงพ่อนะ
เออ เลียนแบบคุณยูโกะที่หลับทั้งยังเกาะคุณเซยากะอยู่ด้วยนะคะ
<laughs>
จิเอริจัง
จิเอริ
จิเอริ
จิเอริจัง
จิเอริ
จิเอริ
ฉันจะเลียนแบบกิราระตัวนี้ค่ะ
พอแค่นั้นแหละหยุดกล้องได้แล้ว หยุดบันทึกเทปด้วย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เพราะเห็นว่าไม่เคยถ่ายรายการพวกนี้ก็เลยคอยดูเงียบๆอยู่ตลอดแต่ว่า ห่วยแตกที่สุด
แต่ว่าให้ออกทีวีมันกระทันหันไปนะคะ
ถ้าไม่ได้เรียนก็ทำอะไรไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ปฏิเสธงานออกทีวีแล้วค่ะ
จิเอริ
พวกเราเข้าใจจุดที่พวกเราอ่อนหัดค่ะ แต่ว่า พวกเราอยากแสดงไลฟ์
ฉันก็คิดเหมือนกันค่ะ ถึงการปราบสิ่งบันเทิงจะเข้มงวดขึ้นก็ควรจะให้แสดงไลฟ์มากขึ้นไม่ใช่เหรอคะ
พี่จ๋า
ฉันอยากให้พวกเธอทบทวนสิ่งที่พวกเธอทำอีกครั้งนะ
นางอิสะ
ไม่ได้เห็นจิอิริเต้นตั้งนานแล้วยอดไปเลยว่าแล้วว่าตอนที่จิอิริทั้งร้องแล้วก็เต้นนี่แหละ เป็นช่วงที่เปล่งประกายมากที่สุดเลย เออขอโทษไม่ได้หมายความว่างานอื่นของเธอจะไม่ดีหรอกนะ แต่ว่ายังไงก็ไม่รู้สิ
ฉันไม่มีสมาธิกับงาน
เอ๊ะ
เพราะได้ขึ้นศาลถึงมีงานเพิ่มขึ้นเท่านั้นแหละตัวฉันยังไม่ได้ดังจริงๆสักหน่อย
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกทุกคนน่ะซาบซึ้งกับคำพูดของจิเอริมากนะ
มันจะดีเหรอ
จิเอริ
ฉันอยากให้คนยอมรับความสามารถจริงๆจากการแสดงมากกว่าฉันอยากเป็นเซมบัสึด้วยตัวเองนะ อ๋อ นากิสะจังกับเชอรี่นี่นาเชอรี่
ซ้อมจนถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
คุณยูกิรินคุณโคจิฮารุ
อืม เชอรี่กังวลว่าตัวเองดังจริงหรือเปล่านั่นเหรอ
แล้วก็อยากแสดงไลฟ์ก็เลยทะเลาะกับคุณซึบาสะงั้นเหรอคะ
พวกเธอสองคนยังไม่ได้ทำโปสเตอร์หาเสียงสินะ
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นให้ทั้งสองคนเห็นสิ่งนั้นอาจจะดีกว่านะ
เนียงเนียงเองก็เห็นด้วย เต็มประตูจ้า
ฮะ
สิ่งนั้นมันคืออะไรคะอาจารย์ตอนเลือกตั้งก่อนหน้านี้ไง
คลิปวิดีโอของมาเอดะอัสึโกะรุ่นที่สิบสาม
เอ๊ะ
ฮะ อะไรนะ
แสงสว่างนี่
ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ
อาจัง
ขอบคุณค่ะ
เสียงนี้ ใช่จริงๆด้วย
อยากจะส่งให้ถึงสินะ
เสียงในตอนนั้นเป็นของอาจังรุ่นที่สิบสาม
นี่น่ะเหรอ ประกายแสงของเซนเตอร์โนวา
ถ้าฉันจะกลายเป็นแสงสว่างแล้วส่งให้ทุกคนได้ต่อไปแล้วก็
ซาบซึ้งจังเลย
สักวันฉันอยากจะเป็นเหมือนอย่างอาจังจังเลยค่ะ
ฉันก็ด้วยค่ะ ฉันซาบซึ้งจังเลย
อาจารย์รุ่นที่สิบสามคือคู่แข่งของฉันค่ะ การเลือกตั้งปีหน้าฉันจะต้องต้องชนะอาจังให้ได้และจะเป็นเซนเตอร์โนวาให้ดู
คุณยูโกะสมัยก่อนเหรอ
คงใช่หลังจากนั้นถึงค่อยรับชื่อของโอชิมะยูโกะ
ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเคนคิวเซเหมือนกับพวกเราตอนนี้ก็กล้าท้าทายรุ่นพี่ตรงๆแล้ว รับรู้ได้ถึงความเอาจริงของคุณยูโกะเลย
เข้าใจนะทุกคนตั้งใจให้ดีด้วยล่ะ
ตั้งใจเต็มที่เลย
โอเค
คุณคานาตะเป็นอะไรไปเหรอ
เมื่อวานพอแยกย้ายก็ไปเช็คกันนะ รายการของพวกเราน่ะมีแต่ออกอากาศไปยังดาวที่มีการปราบปรามสิ่งบันเทิงอย่างเข้มงวดทั้งนั้นเลย
เอ๊ะ
อย่างไลฟ์น่ะจะเป็นอีเวนท์ที่มีคนมารวมกันการควบคุมก็เลยเข้มงวดเป็นพิเศษใช่ปะล่ะ
งั้น
ไลฟ์คงจะจัดไม่ได้แต่ถ้าเป็นรายการทีวีแล้วก็อาจจะส่งไปถึงด้วย network ที่ซ่อนไว้ของโวตะก็ได้
ฮะ
ยา
ทีมที่แพ้จะเจอเกมลงทัณฑ์นะ น่าจะไม่เล่นตั้งแต่ไม่เข้าทีมของคุณคานาตะนั่นเนี่ย
ยอมแพ้ตอนนี้ยังเร็วไปนะคะ เราต้องทุ่มพลังไปให้หมดตัวเลยสิ
โอ้
โอ้โห
เจ็บจังเลย
โอ้โห
รับได้สวยสินะคะ
คุณมิโมริ
เสื้อค่ะเสื้อเสื้อ
ฮะ ตายจริง
มิโมริ
เอาละจะไปลองอีกสักตั้งนะคะ
จริงด้วย
สวยจังเลย
ยอดเลย คิราระของคุณมิโมริส่องสว่างขนาดนี้ทั้งที่ไม่ใช่แสดงไลฟ์แท้ๆแถมคุณผู้ชมก็ท่าทางจะสนุกด้วย ฉันเองก็ สนุกด้วย ไปเลย
空に散らばった星のどれが一番に輝くのだろう
เฮ้ย โอริเนะดีมาก นั่นสิ เพราะเอาจริงสินะ ฉันคิดว่าเพราะพวกเราเอาจริงถึงได้สนุก
เอาละค่ะทีมที่แพ้ต้องโดนเกมลงทันนะคะ
คุณคานาตะนอกจากกำลังในการสู้แล้วอย่างอื่นมีปัญหานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์หรืออะไรก็ตาม การที่ได้ส่งความรู้สึกจริงๆออกมามันสำคัญที่สุดเลย
อืม วันนี้สีหน้าร่าเริงดีจังเลยนะ
ถึงจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องการเลือกตั้งก็เถอะ แต่ฉัน ฮะ
เย้เย้เย้
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
มือตื้อ
ไฟดับเหรอ
มือตื้อๆเลยอ่ะ
ผู้จัดการทั่วไปของ เอ เค บี ซีโร่ซีโร่โฟร์ตี้เอท คาตางิริซึบาสะค่ะ
คุณซึบาสะ
จากนี้ไป จะขอประกาศเกี่ยวกับการเลือกตั้ง New Single ของปี ศูนย์ศูนย์สี่แปด นั่นคือผลคะแนนดิบแล้วนะคะ
จริงเหรอ
แล้วเหรอ
ตอนนี้ที่นี่เหรอ
ผลคะแนนดิบเหรอ เป็นผลรวมคะแนนที่เก็บมาจนถึงวันนี้นะคะ
มาแล้วมาแล้ว
คราวนี้ จะมีเซมบัตสึที่ถูกเลือกเพียงสิบอันดับเท่านั้นจะประกาศตั้งแต่อันดับที่สิบนะคะ อันดับที่สิบ คิตาฮาระริเอะรุ่นที่เก้า
สุดยอดเลย
อันดับที่เก้า จากเคนคิวเซรุ่นที่เจ็ดสิบเจ็ด โซโนะจิเอริ
จิเอริ จิเอริ
いつかの願いは土の中で眠って約束の時刻に希望の芽が出るんだ。二人が出会った頃夢などまだ種だった。どれくらい時が過ぎ花は咲くのだろう。この涙を君に捧ぐ。もっと君が輝くならずっと見守ってた沈黙の空から今僕は雨になろう。ああ君に捧ぐ。こんな僕にできることは君の虚しさを少しでも癒すことさ。僕は雨になろう。
ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับการเลือกตั้งเซมบัตสึ
ก็ต้องตื่นตัวกันหน่อยละเพราะนี่มันการเลือกตั้งนี่นะ
งานที่เป็นงานเทศกาลทำให้สนุกจะขาดทุนนะ
การเลือกตั้งเนี่ยคืออะไรกันแน่นะ